เอาละครับผมเริ่ม นี้จาก
พูดถูกไหม
เราจะขึ้นไปพิชิตนะฮะ
3,790
3,790 10ขั้นนะฮะ
3,790 เดี๋ยวจะเริ่มรับนับ
ไม่ผมเมื่อกี้ผมถามลอตเตอรี่แล้วไอ้790ไม่มีหมดแล้ว อันนี้เริ่มจากจุดนี้นะครับ เริ่มนับจากจุดตรงจุดนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเขาวงพระจันทร์นะฮะ เราจะขึ้นไป สักการะ พระพุทธบาทอยู่ข้างบนนะฮะอยู่บนยอดเขา
ขณะนี้เรากี่โมงพี่หนุ่มตอนนี้ขณะนี้ตอน
ตีเท่าไหร่
6:05
6:05 ปกติเขาบอกว่าขึ้นข้างบนเนี่ยไปถึงยอดอะประมาณ2 ชั่วโมง แต่วันนี้เจ๊มาด้วยเราเอายังไงเจ๊ไหวไหม
สามไหว
ไหวหรือเปล่า
สู้ไหมเจ๊สู้ไหม
สู้สู้
เออ
ถ่ายมาถ่าย
ถ่ายฉันบ้าง
เอาไงเจ๊ปอสู้หรือเปล่า
มาสู้ไหมสู้ไหม
สู้ไหม
สู้ไหมสู้ไหม3,790ขั้นสู้ไหมเจ๊สู้
สู้โอเคครับสู้นะครับ
หนึ่งสอง
ความเพียรของเราความเพียรพยายามของเราเพื่อจะขึ้นไปสักการะ
ของเรา
ใช่ครับข้างบนเราก็ ขึ้นไป
ถ่าย
เหนือเราก็พัก
ขึ้นเร็ว
บอกก่อนนะ
นะฮะ
มาเร็ว
น้องอาเธอร์ไหวไหม
ไหวครับผม
ไหวจ้ะ
สู้ครับผม
อ่ะ
ไปต้อง
เลิกสองคนกำลังถ่ายรูปอยู่อ๋อ มิสเตอร์มาร์ค
ต้องสวยอยู่แล้วต้องมิสเตอร์มาร์ค
มิสเตอร์มาร์คไหวไหม
ไปแล้วไม่ชื่อ
โอเคครับผมนี่เริ่มจากจุดตรงนี้นะฮะเรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับบันไดขั้นแรกนะฮะเนี่ย
ไลฟ์สดเหรอครับพี่
ก็ทำคลิป ลง YouTube ก็เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกทีหนึ่ง ฝึกไปอย่างนั้นนะ โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปนะฮะตอนนี้อยู่ นี่ประตูนะฮะ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับผม ไปเราขึ้นไปข้างบนนะครับ บางท่านขึ้นไปแล้วโอ้โหไป ครบ 3,790 แล้วก็ลงมาแล้วไปเลยไปเลยจะปอมาไป อันนี้ขึ้นมา ไม่รู้กี่ไม่กี่ขั้นเมื่อกี้ เศร้าแหบๆแล้ว
จะไม่เริ่มนับ
หอบแล้วครับตอนนี้ โอ้โหนี่ยัง
จะถือของเลยเนี่ย
เอาใส่กระเป๋าไปละ
ไม่เป็นไร อันนี้กระเป๋ามีอะไรไหมเนี่ย
ก็มีพวก น้ำพวก
ใส่ไปที่ห้านะ ห้องหนุ่มยังใส่ได้อยู่
แบ่งมาก็ได้หรือยังไงแบ่งมาบ้าง เปิดใส่เลย
แบ่งขนมใส่ไปเนาะ
ฮะ
อะไรวะ
โอเค เพราะว่าพอดีผมเอากระเป๋ามาด้วยนะฮะกระเป๋าสะพายก็เลย อันนี้ครับ อาจจะปอ เปิดใส่เลย
ขนมนี่ก็แน่นหมดแล้วนี่
มีอะไรบ้าง
ก็ได้ หิ้วเอาก็ได้นะ นี่เบาๆ เผื่อกินตามทาง
มีอะไรอีก
ไม่มี พอแล้ว อันนี้กิน
โอเค ไหวไม่ไหว
เบาๆ ลงบ้าง
เบาแล้วใช่ไหม เอามาอีกไหมล่ะ
เบาแล้ว เบาแล้ว
เพราะว่าสะพายมันก็ไม่หนักเท่าไหร่ โอเคครับ
เบา หนักข้าว หนักข้าวด้วยนะ
โอเค
เอา ทำไมช้าจังเลยล่ะ
ต่อคนนอกต่อให้ก่อน เจ๊จิ๋มอยู่ข้างบน <laughs> เจ๊จิ๋มอยู่ข้างบนคงไปไม่ถึงไหนแล้ว นะครับ แล้วจะไหวไหมครับ ไหวไหม ใกล้จะถึงแล้วข้างล่าง โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นไป ว่าเราจะไปถึงจุดไหน โอเคครับ เจอกันครับผม โอ้ จริงๆ แล้วเริ่มนับจากตรงนี้นะฮะ
เออ นับจากตรงนี้เลยครับ
ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แบบ
ครับผม
ไม่ใช่นะฮะ
เดี๋ยวมันพลาดวิดีโออยู่
นับกี่ขั้นนะมะ
3,700 กว่า
ไม่นะ ขั้นแรกนี่เหรอ
อันนี้ใช่ใช่ เลข 1
หนึ่ง อ๋อ
โอเค ตอนนี้เรากำลังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ต้องสู้ๆ เขากำลังลงมาแล้ว เขาขึ้นไปถึงแล้ว
นั่งรอปอ พักขาแล้วบอก
อันนี้ที่ไหนเนี่ย อ่ะ โอเคฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราขอแซงก่อนนะครับ โอ้
ดูได้นะคะ
โอ้โห เหลืออีกตั้ง 3,000 กว่านะ นักแสวงบุญ
ของพี่อภรมายัง ของ
ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับ สักการะพุทธบาท โอเคนะ ไปเรื่อยๆ เจ๊จิ๋มไหวนะครับ เออ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับผม ตายแล้ว ขนาดเราเป็นผู้ชาย เจ๊ปอแซงไปแล้ว โอ้ย ตายแล้ว หอบแหกๆ เลยบัดนี้กู โอ้
เขาเรียกหาบเลย
สุดยอด ไม่ต้องรีบเจ๊ขึ้นเรื่อยๆใจเย็น
ไปกับผู้ใด
แล้วขึ้นไปนั่งพักข้างบน หอบเลยครับท่านผู้ชม ตายแล้ว
เสียงผู้บ่าวอยู่นะ
โอเคครับ หอบเลย หอบแฮกๆเลยครับ โอ้โห ตัวเล็กลงมาแล้ว เก่งมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ พักก่อนไหม
ก็บอกมาสิเราก็ไม่ได้โกรธ
พักได้นะ
เรารับได้
พักก่อนใครจะพักไปดูแลกันแล้วกันนะ
เต็มเลย
อาเธอก็พูดมาแล้ว
น้ำไม่กินสั่งน้ำได้นะ
คุณจีนเขาบอกว่าอะไรตอนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงเป็น
ลูกครับ จะสว่างเลยนะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้เวลา6:17 นาทีพี่
โอเคฟ้าสางเลยครับผม
6:17นี่ฟ้าสางแล้ว
โอ้ กันตึมเลย
เส้นเขาแล้วขึ้นมามันจะหลุดไปนิดนึง
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน โอเคนะ จุดนี้ที่ไหนเนี่ยห้องน้ำมีห้องน้ำนะใครห้องน้ำปะ เราขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วก็เห็น พระพุทธโชคนะฮะ ตอนนี้อยู่กำลังมองเห็นด้านข้างของท่านนะ จุดตรงนี้
ไปไหนต่อ
ถ้าเหนื่อยก็หาน้ำทานได้นะ ตรงนี้นมัสการรอยพุทธบาท 3,790 ขั้น
กล้องฉันมันมืดวะ
ก็เลื่อนไฟที่เปิด
อ่ะรอแล้วโอ๊ตรอแล้ว
สว่างเลย
ขึ้นมานิดเดียวนะครับท่านผู้ชม
ถ่ายแค่หน่อย
โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยมาก
เดี๋ยวให้เช็คก่อน
อีกจ้ะ ถ่ายรูปกัน
พี่โอปอออกมานิดนึงมันมืด
โอเค เดี๋ยวนี้อาจจะพักจุดแรกนะฮะเรา สักแป๊บนึงเราก็จะได้ขึ้นข้างบนละ สักการะ หรือทำบุญตรงนี้ได้
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม แล้วพี่ยืน
เรามาแบบเหมือนแบบนักแสวงบุญนะ
ใช่
เออ
กินข้างล่างก่อน
โอเคครับผมแล้วเจอกันข้างบนครับ
ข้างบนเดี๋ยวตาม
ว่าจะไปเจอขึ้นไปเจออะไรบ้างครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ที่พักจุดต่อไปครับ
โอเค so sorry
โอเคนะ ที่มา500ขั้นเหรอ เจ้าเขียนปิดใต้ไป ข้างล่างผมจะเห็น พุทธโชคเลย เด็ดจังไงอยู่ข้างล่าง เจ๊
ไอ้แม่งเดี๋ยวจุกนะมึง
สู้ไหมสู้ไหม สู้นะครับ
สู้ครับตอนนี้ประมาณ700ขั้นแล้วนะครับ
เออ โอเค
Get hard. Our good heart.
พักก่อนนะ
Bravo.
กินน้ำ กินน้ำกินท่าก่อนครับผม โอเคครับผม จะถึงละ 3,000 ขั้นแล้ว มีเย่ด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ยยังไง เจ๊เหรอ นั่งก่อน เจ๊เลย โอเคสู้ๆครับผม โอ้แต่วิวตรงนี้สวยมากเลยครับ 3,000 ขั้นแล้ว โอเค นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันข้างบนนี้ครับ โอเคครับ โอ้น้องแว่นนอนได้กี่ตื่นนะเนี่ย ฮะ มาถึงวิ่งขึ้นหรือว่ายังไง โอ้โหเจ๊ครับใกล้ถึงแล้วครับเจ๊นี่อีกนิดเดียว โอเคครับโอ้โหวิวข้างล่างแบบ โอเคนะครับโอเคแล้วขั้นไหนสุดท้าย โอเคครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคสุดยอดเหนื่อยโคตรโคตรเลยครับ โอ้โห เจ๊ตีค้องเลยครับ เอาเลยๆตีค้องเลยเป็น เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ สุดยอดนะ
อาเธอร์ไปไหนวะ
เอาเลยครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ
รู้ไหมว่าขึ้นมา3 ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้
โอเค โอเคครับ สุดยอดเลย
นั่งพักก่อนไหมพี่แล้วก็ค่อยขึ้นไป
ด้วยความบักบั่นและศรัทธา ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง ยอดอะไรนะ พิชิตยอดมันอยู่ตรงไหนอะตรงป้ายอ๋อยังขึ้นไปอีกนะฮะ อ๋อได้ไงเจ๊ปอยโอเค
มันมีที่ ถึงในจุดสุดยอดนะ
จุดสุดยอดแล้ว
นอนมาสุดทาง
เดี๋ยวขึ้นไปเนาะ ไอ้จุดสุดยอดก่อนอยู่ตรงไหน โอเคอ๋อนี่ไงครับ โอเค ในที่สุดแล้วก็ พิชิตได้นะครับผม เขาวงพระจันทร์300 เอ้ย3,790ขั้นนะฮะ ซื้อแน่นอน3เฮ้ยไม่ใช่790โอ้นี่นะครับผม ในที่สุด เราก็พิชิตได้ ขึ้นมาถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ก็ขึ้นมาถึงนะฮะ ดูวิวข้างล่างนะครับ โอเค โอเคครับ จะถ่ายรูปก่อนฮะ จะได้ยัง โอ้79790โอเคผมถ่ายรูปกันนะฮะ ครับเมื่อมาถึงแล้วก็จะขึ้นไปสักการะ รอยพุทธบาท ข้างบนนี้ครับ เพื่อเป็นสิริมงคล โอเคครับเดี๋ยว ขอสักการะรอยพุทธบาทก่อนนะครับ